ผมว่ามันเร็วมาก มันเร่งแล้วมันขึ้นเรื่อยๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำคลิปบรรยากาศเก่าๆที่บินที่อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงมาให้ได้ชมกันครับว่าคลิปนี้เป็นวิชาการบินจับกบครับมาชมนะครับว่าความผิดพลาดในการบินครั้งนี้ดูได้เลยครับที่ลูกศรนี่คือกล้อง GoPro ที่ห้อยมือไปครับแล้วก็จะมีความผิดพลาดอะไรไปชมกันเลยครับ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ครับเมื่อ take off ไปได้สักพักภาคพื้นได้ยินเสียงผิดปกติก็เลยแจ้งให้นักบินทำการลงมาด้านล่างครับเพื่อมาตรวจสอบ
control เหรออะไรอ่ะ
ดูนะครับว่าเกิดเหตุอันใด
คันเร่งเหรอคันเร่งเหรออะไรอ่ะ โอ้ยมึงปล่อยคันเร่งซะน่ากลัวเลย กดลงมาลงมายกเลิก มีเสียงปุ้งปังอยู่ข้างหลังไม่ได้ยินเหรอ ขึ้นไปก็มีปัญหาทางเทคนิคก็เดี๋ยวลงมาเช็คใหม่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับการ landing ในครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากความเร็วทิศทางลมและก็ในพื้นที่มีหลุมมีบ่อก็เลยทำให้เกิดความกดดันครับก็เลยจึงต้องทำให้วนไปอีกรอบหนึ่งมาชมครับว่าการ landing ในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือมีฉายาเช่นไรไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ลงมาปรับจีใหม่ไม่ไหวอ่ะจีไม่ไหว
แตกแตกแตกครับท่านผู้ชมยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น
อะไรเอ่ยคุบกบ
ครับนี่แหละครับคือวิชาตะคุบกบหรือจับกบจับเขียดจับปลาที่เล็กสุรินทร์ได้แสดงให้ชมล่ะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ทีมันคว่ำกลางร่มแล้วมันไม่ขึ้น
เร็วมากเลยอ่ะ
มันเร่งแล้วมันไม่ขึ้นเร่งแล้วมันกด
ครับระหว่างนั้นทุกคนก็ได้มาดูความเสียหายแล้วก็มาดูสาเหตุของเสียงที่เกิดขึ้นในระหว่างการบินนั้นว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ต้องมีน็อตอะไรร่วงสักตัว
เออใช่ ใช่
อ๋อ เสียงปรุบเสียงปรุบ
โอ้นี่ไงแตกเลยนี่
ผมแน่ใจว่ากล้องเข้าเปล่า
กล้องเข้าจริงๆเออนี่ไง
กล้อง ผมว่าอยู่
นี่แหละนึกว่า control ไงแต่เห็นมันห้อยไปทางโน้น
ครับในที่สุดเราก็หาสาเหตุของเสียงได้ก็คือกล้อง GoPro ที่เราใช้ห้อยมือไปนี่แหละครับในระหว่างการบินนั้นกล้องก็ได้ลอดไปตรงช่องตาข่ายแล้วก็ไปโดนใบพัดซึ่งทำให้ ได้ยินเสียงที่ผิดปกตินั่นเองครับ
ไม่มองไปข้างบนมันนึกว่า control ไงมันเป็นแท่งๆไง
นี่ครับ
อ๋อก็กล้อง
โอ้มันเข้ามาอย่างนี้เลย
มันเข้ามาตรงนี้ครับ
เข้า
ผมไม่มีไอ้ตัวนี้ไม่ได้
โอเคอ่ะ
เลื้อย
เก็บภาพเหตุการณ์ได้ทุกช็อต ไม่รู้กบไม่รู้ปูรู้ปลาคุบกันกระจุยกระจาย
พร้อมแล้วไปชมวิธีการจับกบแบบถูกวิธีไปชมกันเลยครับ
โอเค นี่ครับก็คือ ต้องดูช่วยกันหลายอย่างมันเป็นเรื่องของเทคนิคและเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่ต้อง มีความละเอียดคู่กัน ฉะนั้น เป็นเรื่องล้อเล่นไม่ได้อุปกรณ์เนี่ยที่ขึ้นไปถ่ายทำก็คือกล้องหลุดออกมาก็ไปโดนใบพัด ซึ่งมีความอันตรายมาก นั่นแหละเสียสองต่อกล้องเสียใบเสียไม่พอคนมันไปจุ่มน้ำอีก จบเลยนะช่วงนี้น้ำตื้นไม่เป็นไรปล่อยมันแช่ไว้นั้นสักครึ่งชั่วโมงก่อน ลงมายกเลิกใหม่
มันเร็วมากเลยอ่ะ
มันเร่งแล้วมันไม่ขึ้นเร่งแล้วมันกดลงมันไม่ยก
ไม่รู้ตีอะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องมีน็อตอะไรร่วงสักตัว
ไอ้ ปล่อย control ลึก
อ๋อ
นี่ไง
ผมว่าอยู่
นี่แหละนึกว่า
เสียงกรุ๊ป
control ไงแต่เห็นมันห้อยไปทางนู้น
ได้กูแปลกก็ไม่บอกมาดูความเสียหายครับ
ไม่มองไปข้างบนมันนึกว่า control ไงมันเป็นแท่งๆไง
คือกล้องไม่ได้ห่วงเลยนะ
นี่ครับ
ไม่รู้กบไม่รู้ปูรู้ปลาคุบ
มันเข้ามาอย่างนี้เลย
มันเข้ามาตรงนี้
กันกระจุยกระจาย
พร้อมแล้ว
นี่ครับก็คือ เลย
ต้องดูช่วยกัน
ช่วงนี้น้ำตื้นหลายอย่างมันปล่อยมันแช่ไว้นั่นสักครึ่งชั่วโมง